สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะคะ
สวัสดีครับ
เคยสงสัยไหมคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าผู้บำเพ็ญเพียรระดับ Venerable ที่แบบหล่อที่สุดในจักรวาลอย่างท่านผู้อาวุโสไป๋เนี่ยเกิดเบื่อขึ้นมา
อืม ก็น่าคิดนะครับว่าท่านจะทำอะไร
บอกเลยค่ะว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะท่านตัดสินใจถอดชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านส่งขึ้นอวกาศ และยังไม่พอค่ะ เปลี่ยนบ้านทั้งหลังให้กลายเป็นทะเลทรายแห่งความจริงลวง เพื่อฝึกศิษย์น้องอย่างซ่งซูหังซะงั้น
โหดมากครับ
วันนี้เราจะมาสำรวจความโกลาหล แล้วก็พรสวรรค์ที่มาพร้อมกันนี่แหละค่ะ จากบทที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะคะ เพราะมีทั้งการฝึกสุดบ้าคลั่ง การปะทะครั้งสำคัญ แล้วก็การกระโดดบันจี้จัมป์เหินฟ้าที่มาพร้อมเซลฟี่สุดอับอาย
ครับ เป็นช่วงที่เรียกว่าทั้งปั่นป่วนวุ่นวายแต่ก็น่าทึ่งมากๆจริงๆครับ กันเรื่องหลักๆ ที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คือ ความโกลาหลที่มาพร้อมกับพรแห่งการฝึกฝน
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยคือผลกระทบจากโชคชะตาที่มันเอ่อยิ่งใหญ่ แต่ก็อันตรายสุดๆ ของท่านผู้อาวุโสไป๋เนี่ยแหละครับ ที่มันผลักดันให้ซ่งซูหังพัฒนาแบบก้าวกระโดดอย่างไม่น่าเชื่อเลย
อืม น่าสนใจมากค่ะ
เราจะมาดูกันครับว่าไอ้ความวุ่นวายที่ดูเหมือนจะไร้สาระเนี่ยเอ่อมันนำไปสู่การเติบโตที่สำคัญของซ่งซูหังได้ยังไงบ้าง
งั้นเรามาเริ่มกันที่ความหายนะระลอกแรกกันเลยดีกว่าค่ะ อยู่ดีๆเลยนะคะ ท่านผู้อาวุโสไป๋ก็เกิดมีงานอดิเรกใหม่ขึ้นมา
ครับ งานอดิเรกที่ว่านี้คือ
คือการถอดชิ้นส่วนเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของซ่งซูหังค่ะ ทั้งแอร์ทีวีไมโครเวฟหม้อหุงข้าว ตู้กดน้ำลำโพง คือเรียกได้ว่าแทบทุกอย่างในบ้านเลยค่ะ
อือหือ ถอดจริงจังเลยนะครับเนี่ย
แล้วไม่ใช่แค่ถอดเก็บไว้นะคะ
อ้าวแล้วเอาไปไหนครับ
ชิ้นส่วนเหล่านั้นถูกแพ็คอย่างดี แล้วส่งขึ้นไปโคจรในอวกาศโน่นเลยค่ะ
ฮะ ส่งขึ้นอวกาศเลยเหรอครับ ด้วยอะไรล่ะนั่น
ด้วยสิ่งที่เรียกว่ากระบี่บินใช้แล้วทิ้งรุ่น ศูนย์ศูนย์สี่ ไงคะ
อ๋อ กระบี่บินใช้แล้วทิ้ง เข้าใจแล้วครับ คือใช้ส่งของเสร็จก็ทิ้งไปเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งคนที่เดือดร้อนก็คือซ่งซูหังกับเจ้าหมาปักกิ่งโตโต้ ที่ต้องคอยช่วยกันเก็บกวาด ปิดบังเรื่องนี้กันวุ่นวายไปหมดเลย
แล้วพอของพังหมดบ้านแบบนี้ ท่านผู้อาวุโสไป๋ทำยังไงต่อล่ะครับ
ท่านก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะ ใช้ภาพลวงตาสร้างเครื่องใช้ไฟฟ้าปลอมๆขึ้นมาแทนที่ของเดิมที่พังไปค่ะ
โอ้โห เนียนไหมครับเนี่ย
ก็น่าจะเนียนพอตัวนะคะ เพราะซ่งซูหังเกือบจะเอาอาหารไปอุ่นในไมโครเวฟลวงตานั่นแล้ว โชคดีที่โตโต้ร้องทักไว้ทัน
เกือบไปแล้วจริง ๆ ครับ
แล้วไอ้การทำลายข้าวของครั้งใหญ่นี่แหละค่ะ ที่ทำให้ท่านผู้อาวุโสไป๋รู้สึกว่า เอ๊ะ ต้องหาเงินสดมาซื้อของใหม่ทดแทนซะแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่ มีประเด็นเรื่องต้องใช้เงินด้วย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็นำไปสู่เรื่องวุ่นๆอีกตอนที่ท่านไปเปิดบัญชีธนาคารทำบัตรประชาชนชั่วคราว
ครับจำได้ว่ามีตอนที่เจ้าหน้าที่ธนาคารตะลึงในความหล่อของท่านด้วยนี่นา
ใช่เลยค่ะ ถ่ายรูปไปเป็นสิบสิบใบ อ้างว่าจะเลือกรูปที่ดีที่สุด แต่ดูแล้วน่าจะเก็บไว้ดูเองมากกว่านะคะ
<laughs> ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ แต่ในขณะที่เรื่องในบ้านกำลังวุ่นวายสุดๆ เนี่ย ภัยร้ายจากข้างนอกก็คืบคลานเข้ามาเหมือนกันนะครับ
หมายถึงพวก Limitless Demon Sect หรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ มีคนหนึ่งชื่อ Cultivator Sunflower ระดับพลังก็แค่ขั้นหนึ่งเปิด ห้า จุดลมปราณเองนะครับ แต่ตั้งใจจะมาชิง Blood God Crystal จากซ่งซูหัง
อ๋อไอคริสตัลเลือดเทพนั่นเอง
ใช่ครับ แต่เขาก็ยังลังเลลังเล ไม่กล้าลงมือทันที เพราะสัมผัสได้ถึงพลังลึกลับที่อยู่ใกล้ๆตัวซ่งซูหัง ซึ่งก็คือ
ท่านผู้อาวุโสไป๋นั่นเอง
ใช่ครับ ท่านไปอยู่ตรงนั้นพอดี
ซึ่งเรื่องนี้โตโต้ในร่างน้องหมาปักกิ่งก็ไม่ปล่อยผ่านนะคะ สวมบทสายลับจำเป็นเลยค่ะ คอยตามสืบ ถ่ายวิดีโอเก็บหลักฐานการเคลื่อนไหวของ Cultivator Sunflower ไว้หมดเลย
มีช็อตฮาๆด้วยนี่ครับ ตอนที่ Sunflower ขึ้นแท็กซี่ แล้วคนขับดันเปิดเพลงรักหวานซึ้ง จนเจ้าตัวเครียดหนักกว่าเดิมอีก
ฮ่าฮ่าฮ่าจำได้ค่ะ อันนั้นตลกจริง
ไม่ได้มาคนเดียว เขาพาพรรคพวกมารวมกันเจ็ดคนเลย เพื่อจะลอบโจมตีซ่งซูหัง
เจ็ดต่อหนึ่งเลยเหรอคะ แล้วซ่งซูหังตอนนั้นก็ยังแบบว่า มือใหม่มากๆเลยนี่คะ จะรับมือยังไงไหว
ตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงไหวพริบของซ่งซูหังในสถานการณ์คับขันจริง ๆ
เขาทำยังไงคะ มีทักษะอะไรพอจะสู้ได้บ้างตอนนั้น
เขาใช้ของที่มีอยู่ได้ฉลาดมากครับ อย่างแรกเลยคือ ใช้ยันเกราะป้องกัน Armor Talisman ที่ได้มาจากท่านใบช่วยป้องกันตัวไว้ก่อน
อ๋อค่ะค่ะ ยันเกราะ
แล้วก็ใช้ทักษะติดตัวจากจุดลมปราณตา Eye Aperture ที่เพิ่งเปิดได้คือทัศนะผู้เชี่ยวชาญ Expert Sight ครับทำให้มองเห็นจุดอ่อนหรือการไหลเวียนพลังของศัตรูได้
อ๋อ ใช่ใช่ทักษะมองเห็นจุดอ่อนนี่เอง
แต่ทีเด็ดจริง ๆ คือ เขาใช้แหวนโบราณของอาจารย์หลี่เทียนซูที่ได้รับมาก่อนหน้านี้ครับ
แหวนวงนั้นมันทำอะไรได้คะ
ทรงพลังแต่ก็ต้องใช้พลังปราณมหาศาล ซ่งซูหังก็ใช้จังหวะนี้แหละครับ โจมตีใส่ Cultivator Sunflower แบบเต็มเหนียวเลย จนเอาชนะได้อย่างเด็ดขาด
สุดยอด ชนะเจ็ดต่อหนึ่งได้เลยเหรอคะเนี่ย
เออจริง ๆ คือจัดการตัวหัวหน้า Cultivator Sunflower ได้ครับ ส่วนลูกน้องคนอื่นๆ ก็คงจะหนีไป หรือไม่ได้เน้นสู้เท่าไหร่ แต่นี่ถือเป็นการประเดิมการต่อสู้แบบจริงจังครั้งแรก ๆ ของซ่งซูหังเลยนะครับ ที่โชว์ให้เห็นถึงสัญชาตญาณการเอาตัวรอด แล้วก็การประยุกต์ใช้ทักษะที่มีอยู่อย่างยอดเยี่ยม ถึงแม้จะยังอ่อนประสบการณ์มากก็ตาม
ถือว่าเก่งมาก ๆ เลยค่ะสำหรับมือใหม่ แล้วหลังจากจัดการ Sunflower ได้ เรื่องก็ยังไม่จบใช่ไหมคะ เหมือนจะมีคนมาเพิ่มอีก
ยังครับยัง เพราะระหว่างที่กำลังชุลมุนกันอยู่นั่นเอง ยัง Mistress Candy จาก Penniless Thief Sect ก็ฉวยโอกาสแอบเข้ามาจะขโมย Blood God Crystal เหมือนกัน
เอ้า มาแจมด้วย
แต่โชคไม่ดีเท่าไหร่ครับ โดนซ่งซูหังจับได้ซะก่อน
จับได้เลยเหรอคะ เก่งจัง
ครับ จับได้คาหนังคาเขาเลยท่านผู้อาวุโสไบเลยจับเธอผนึกพลังไว้ แล้วก็ใช้เป็นเบาะแสเพื่อตามหากระบี่อุกาบาต Meteor Sword ของท่านที่ถูกขโมยไปก่อนหน้านี้
อ๋อ ที่แท้ก็เพื่อตามหากระบี่นี่เอง แล้วชะตากรรมของ Young Mistress Candy หลังจากนั้นเป็นยังไงต่อคะ
ก็โดนโต้โต้เค้นความจริงต่างๆ นานาครับ แล้วก็โดนบังคับให้ทำอาหารเลี้ยงทุกคนในบ้าน เพราะดันไปโมไว้ว่าตัวเองทำอาหารเก่งมากก่อน
ฮ่าฮ่าสมน้ำแน่ โห ช่วงแรกนี่ก็คือรับศึกหลายด้านเลยนะคะ ทั้งเรื่องวุ่นๆในบ้านจากท่านผู้อาวุโสไป ไหนจะศัตรูจาก Limitless Demon Sex บุกมา ไหนจะจับเชลยจาก Penniless Thief Sect ได้อีก ซ่งซูหังนี่เจอแต่เรื่องพีคๆตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ ชีวิตไม่เคยน่าเบื่อเลย
แต่การที่เขาผ่านการต่อสู้กับ Sunflower มาได้นี่ แสดงว่าเริ่มมีพัฒนาการที่ชัดเจนมากๆแล้วนะคะ
ชัดเจนมากครับ เป็นการแสดงให้เห็นว่าแม้จะเจอสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะแย่ หรือคับขันแค่ไหน แต่ซ่งซูหังก็สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ แล้วก็ใช้ทักษะใหม่ ๆ ที่มีได้จริง ๆ ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของความโกลาหลระลอกถัดไป ที่จะผลักดันเขาให้ไปไกลกว่าเดิมอีกเยอะเลยครับ
แค่เริ่มต้นเองเหรอคะ แล้วความวุ่นวายที่ท่านผู้อาวุโสไปก่อไว้เนี่ย มันยังไม่จบแค่นั้นอีกเหรอคะ
ยังครับ ยังมีเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นตามมาอีกครับ
ใหญ่กว่าถอดเครื่องใช้ไฟฟ้าส่งไปอวกาศอีกเหรอคะ
ใหญ่กว่านั้นเยอะครับ เพราะคราวนี้มันเกิดจากพลังของท่านผู้อาวุโสไปเองโดยตรงเลย แต่เกิดขึ้นโดยไม่ตั้งใจนะครับ ตอนที่ท่านกำลังนั่งสมาธิอยู่ดีๆ นี่แหละ
นั่งสมาธิแล้วเกิดเรื่องได้ยังไงคะ
คือตอนนั้นท่านผู้อาวุโสไปเนี่ยอยู่ระดับ เจ็ด Venerable แล้วนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่สูงมากๆ พลังมันมหาศาล จนสามารถส่งผลกระทบต่อความเป็นจริงรอบตัวได้เลย
ค่ะค่ะ
ท่านกำลังทำสมาธิเพื่อจะทำความคุ้นเคยกับพลังของตัวเอง หลังจากที่ออกจากสมาธิยาวนานมา แล้วทีนี้พลังของท่านมันก็เลยเอ่อสร้างบางอย่างขึ้นมาโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งใจครับ
สร้างอะไรขึ้นมาคะ ฟังดูน่ากลัวจัง
สร้างสิ่งที่เรียกว่าความจริงลวง illusory reality ครับ
ความจริงลวง มันคืออะไรเหรอคะ พอจะอธิบายให้เห็นภาพง่าย ๆ ได้ไหมคะ
อืม มันเหมือนเป็นมิติเสมือนจริงนะครับ ที่เชื่อมโยงกับโลกภายนอก แต่ถูกสร้างขึ้นจากพลังของผู้บำเพ็ญเพียรระดับสูงมากๆ ทุกอย่างในนั้นเราสัมผัสได้จริง มีอยู่จริง แต่มันก็เป็นแค่ภาพลวงตาที่เกิดจากพลังจิต หรือบางทีก็เกิดจากความทรงจำครับ
อ๋อ เหมือนสร้างโลกจำลองขึ้นมาเหรอคะ
คล้ายๆ แบบนั้นครับ ในกรณีนี้เนี่ยมันคือทะเลทรายที่ว่างวาง กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยครับ ซึ่งมันมาจากความทรงจำในวัยเด็ก เอ่อ อาจจะค่อนข้างเศร้าของท่านผู้อาวุโสไป๋เอง
ทะเลทรายจากความทรงจำวัยเด็ก โห ทำไมดูเศร้าจังคะ
นั่นสิครับ คล้ายๆ กับตำนานเรื่องศาลาวารีกระจ่าง ที่มีเซียนหญิงเคยสร้างสำนักของตัวเองขึ้นมาใหม่จากความทรงจำหลังจากที่สำนักเดิมถูกทำลายไปนะครับ หลักการคล้ายๆกัน
ฟังดูน่าทึ่งแต่ก็แอบน่ากลัวนะคะ แล้วใครโชคร้ายติดอยู่ในทะเลทรายแห่งความทรงจำนี้บ้างคะเนี่ย
ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกครับ ซ่งซูหัง โดโต้ แล้วก็เชลยของเราอย่าง Mistress Candy สามคนนี้เลยครับ
อ้าว โดนกันทั่วหน้าเลย
ยังมีอีกครับ นอกจาก สาม คนนี้แล้ว ยังมีหุ่นไม้สอดแนมของ Branch Leader จิงโมจาก Limitless Demon Sect ที่แอบตามเข้ามาดูลาดเราก็ติดแหงกอยู่ในนี้เหมือนกัน แล้วก็ถูกทำลายไปในที่สุดครับ
โห มีสายลับติดเข้ามาด้วย
แล้วในทะเลทรายแห่งความทรงจำนี้ซ่งซูหังเจออะไรบ้างคะ ดูท่าจะไม่ใช่แค่ติดอยู่เฉยๆ รอเวลาออกแน่ ๆ เลย
ไม่ใช่เลยค่ะ เจอหนักเลย เขาเจอบททดสอบที่เรียกว่าสุดหฤโหดเลยก็ว่าได้ค่ะ
โหดขนาดไหนคะ เขาถูกชายหนุ่มชุดเขียวคนหนึ่ง ซึ่งจริง ๆ ก็คือร่างจำแลงวัยเด็กของท่านผู้อาวุโสไป๋นั่นแหละครับ บังคับให้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบไม่หยุดหย่อนเลย
ฝึกอะไรบ้างคะ
โอ้โห ทุกอย่างครับ ทั้งหมัด ทั้งดาบ ทั้งกระบี่ ทั้งค้อน เรียกว่าโดนอัดน่วมทุกวัน วันแล้ววันเล่าเลยครับ
โห โดนซ้อมทุกวันเลยเหรอคะ แล้วการฝึกแบบโดนซ้อมซ้ำๆในทะเลทรายนั่น มันได้ผลจริงๆเหรอคะ ฟังดูเหมือนจะเน้นความเจ็บปวดมากกว่าการเรียนรู้หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ ตอนแรกก็อาจจะดูเหมือนอย่างนั้นนะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันได้ผลอย่างไม่น่าเชื่อเลย แม้จะดูโหดร้ายไปหน่อยก็ตาม
ได้ผลยังไงคะ
การฝึกดาบซ้ำๆเนี่ยถึงจะเจ็บตัวมาก แต่มันทำให้ซ่งซูหังเข้าใจหลักการพื้นฐานของการใช้ดาบอย่างลึกซึ้งเลยครับ เหมือนมันซึมเข้ากระดูกไปเลย
อ๋อ เหมือนฝึกจนเป็นสัญชาตญาณ
ใช่ครับ ส่วนการฝึกหมัดเนี่ยก็ทำให้เขาตระหนักถึงข้อจำกัด แล้วก็จุดอ่อนของวิชาหมัดพื้นฐานพุทธะ Basic Buddhist Fist Technique ที่เขาใช้อยู่ว่ามันยังขาดอะไรไปบ้าง
เหมือนเป็นการบังคับให้เห็นจุดอ่อนตัวเองชัด
ถูกต้องครับ มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความรู้เข้าสู่ร่างกาย แล้วก็จิตใต้สำนึกโดยตรงเลย ซึ่งโตโต้กับแคนดี้ก็โดนฝึก หรือจะเรียกว่าทรมานดีล่ะครับ ในรูปแบบคล้ายๆกันเหมือนกัน
ๆ โดนกันหมดเลย เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเป็นการเรียนรู้ภาคปฏิบัติแบบเข้มข้นสุดๆ ไปเลย และมีอะไรแปลกๆ หรือตลกๆ เกิดขึ้นในทะเลทรายนี้อีกไหมคะ
มีครับ ชายหนุ่มชุดเขียวคนนี้ เขามีประโยคเด็ดที่พูดซ้ำๆทุกครั้งหลังซ้อมเสร็จครับ
ประโยคว่าอะไรคะ
เขาจะพูดว่า เสี่ยวไป วันนี้พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่นะ
เสี่ยวไป หมายถึงท่านผู้อาวุโสไปเลยเหรอคะ แต่ทำไมต้องมาพูดกับซ่งซูหังล่ะคะ
นั่นสิครับซ่งซูหังก็งงเหมือนกัน แต่ที่พีคกว่านั้นคือ ในที่สุดเขาก็ค้นพบคำพูดวิเศษโดยบังเอิญครับ คือคำว่า พักผ่อน
พักผ่อน
ใช่ครับ พอซ่งซูหังพูดคำนี้ ชายหนุ่มชุดเขียวก็ยอมหยุดพักจริง ๆ ครับ แต่แล้วก็ดันเผลอพูดประโยคที่ชวนขนลุกยิ่งกว่าเดิมออกมาอีก
ประโยคอะไรคะ ลุ้นตามเลยค่ะ
เขาพูดว่า เสี่ยวไป ไว้ผมเจ้ายามถึงเอวแล้ว แต่งงานกับข้าได้หรือไม่
ฮะฮะ แต่งงานประโยคนี้ มันอะไรกันคะเนี่ย ท่านผู้อาวุโสไปในวัยเด็กนี่มีความหลังอะไรฝังใจกับใครขนาดนั้นเลยเหรอคะเนี่ย
ดูเหมือนจะเป็นความทรงจำที่ซับซ้อนแล้วก็อาจจะเจ็บปวดมากๆสำหรับท่านผู้อาวุโสไปนะครับ แต่สำหรับซ่งซูหังที่ได้ยินนี่ คือสยองปนงุนงงมากกว่าครับ
<laughs> คงจะช็อกไปเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการติดอยู่ในทะเลทรายลวงตานี้ก็ไม่ได้สูญเปล่าเลยใช่ไหมคะ เห็นว่าได้ทักษะใหม่มาด้วย
ใช่ครับ ไม่สูญเปล่าเลย พอภาพลวงตาสลายไปซ่งซูหังก็พบว่าตัวเองได้รับสองทักษะสำคัญมาแบบงงๆเลยครับ
ได้อะไรมาบ้างคะ คุ้มกับที่โดนซ้อมไปไหมคะเนี่ย
อย่างแรกคือวิชาฝีเท้าคนดีเดินหมื่นลี้ Virtuous Man's ten thousand Mile Walk ครับ
โห ชื่อยาวจังค่ะ เป็นวิชาเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นวิชาตัวเบาขั้นสูงครับทำให้เคลื่อนไหวได้รวดเร็วปราดเปรียวขึ้นมากๆเลย
อ๋อ วิชาตัวเบา ดีเลยค่ะ และอย่างที่สองล่ะคะ
อย่างที่สองคือวิชาฝ่ามืออัศนี Lightning Palm ครับ
ฝ่ามืออัศนี ฟังดูเท่มากๆเลยค่ะ
เท่มากครับ แล้วก็มีประโยชน์มากด้วย เพราะมันเป็นทักษะธาตุสายฟ้าที่น่าสนใจตรงที่ว่ามันใช้พลังปราณโลหิตได้
พลังปราณโลหิต คือพลังชีวิตพื้นฐานเหรอคะ
ใช่ครับ คือพลังชีวิตพื้นฐานของผู้ฝึกตนทำให้ไม่ต้องพึ่งพาพลังปราณปกติ หรือพวกแก่นแท้ลมปราณมากนัก ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับใช้ต่อสู้กับพวกวิญญาณ หรือผีต่างๆ ครับ
โห มีประโยชน์สุดๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกับเรื่องผีๆที่สงซูหังต้องเจอทีหลังด้วย แต่เหมือนจะมีเรื่องขำๆเกี่ยวกับฝ่ามืออัศนีนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ <laughs> คือพอได้วิชานี้มาเนี่ย มันดันไปกระตุ้นความทรงจำอันน่าอับอายสมัยเด็กของซ่งสู่หังขึ้นมาครับ
ความทรงจำอะไรเหรอคะ
ที่เขาเคยเล่นปล่อยพลังสายฟ้าเลียนแบบตัวละครในการ์ตูนกับเพื่อนๆตอนเด็กๆนะครับ นึกออกไหมครับแบบทำท่าแล้วก็ตะโกนชื่อท่าไม้อะไรแบบนั้น
ฮ่าฮ่าฮ่านึกออกเลยค่ะ กลายเป็นว่าวิชาเท่ๆ ดันมีความหลังสุดเหยซะงั้น
ใช่เลยครับ ก็นับว่าเป็นการได้ทักษะมาแบบแปลกๆ งงๆ แต่ก็มีประโยชน์มากๆ จริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะฝ่ามืออัศนีเนี่ย ดูจะมีบทบาทสำคัญในภารกิจต่อๆ ไปด้วย ทั้งหมดนี้ก็มาจากความโกลาหลของท่านผู้อาวุโสไปอีกแล้ว ตอกย้ำธีมของเราวันนี้จริง ๆ ค่ะ ความโกลาหลมาพร้อมพร
จริงด้วยครับ มันน่าสนใจนะคะว่าโชคแบบนี้ของท่านไปเนี่ยมันเหมือนดาบสองคมสุดๆเลยนะ คือเร่งการเติบโตให้ซ่งซูหังได้ก็จริง แต่ก็แทบจะเอาชีวิตไม่รอดกันเลยทีเดียว มันต่างจากการฝึกฝนตามลำดับขั้นปกติแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ
ค่ะ ซึ่งดูเหมือนจะเหมาะกับซ่งซูหังอย่างประหลาดนะคะ ที่มักจะเจอเรื่องไม่คาดฝันอยู่เสมอ
นั่นสิครับ แล้วเรื่องราวความซวยปนโชคดี หรือโชคดีปนซวยเนี่ยมันยังไม่จบแค่นี้ใช่ไหมครับ เห็นว่ามีเรื่องเสี่ยงตายรออยู่อีกเพียบเลย
ใช่ครับยังมีอีก เข้าสู่ช่วงสุดท้ายกันแล้วค่ะ ที่โชคชะตามันจะยิ่งพลิกผัน แล้วก็มีการหนีตายสุดอับอายรออยู่
ครับ ตรงนี้จะเห็นชัดเจนขึ้นไปอีกว่า การอยู่ใกล้ท่านผู้ศพไปเนี่ยคำว่าอันตรายมาพร้อมโชคลาภนี่มันของจริงสุด
เริ่มจากเรื่องอะไรก่อนดีคะ เริ่มจากเรื่องที่ท่านผู้อาวุโสไปไปเรียนขับรถมาครับ
ๆ เรียนขับรถ อันนี้ดูธรรมดานะคะ
ตอนแรกก็ดูเหมือนจะธรรมดาครับ แต่ท่านไม่ใช่แค่เรียนขับธรรมดาไงครับ ท่านเสริมพลังให้รถด้วยอาคมสารพัดเลย ทั้งล่องหน เก็บเสียง ซ่อนกลิ่นอาย แล้วก็
เร่งความเร็วแบบสุดๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เร่งความเร็วแบบทะลุพิกัดไปเลย
แค่ฟังก็น่าจะเดาตอนจบได้ไม่ยากแล้วนะคะเนี่ย
แน่นอนครับ ผลก็คือ พวงมาลัยหลุด เบรกแตก รถเสียหลัก ตกหน้าผาไปเลยครับ
โอ้ยไม่น่าเลย แล้วซ่งซูหังเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ด้วยพลังของท่านผู้อาวุโสป่ายนี่แหละครับซ่งซูหังเลยรอดมาได้อย่างหวุดหวิด แค่บาดเจ็บเล็กน้อย
โล่งอกไปทีค่ะ
แต่ยังไม่จบครับ พอรอดตายมาได้ ท่านไปก็มีรางวัลปลอบขวัญให้ เป็นหน่อไม้สีม่วง Purple Bamboo Shoot ครับ
หน่อไม้สีม่วง คืออะไรเหรอคะ
เป็นของหายากมากๆครับ มีสรรพคุณช่วยเร่งการเปิดจุดลมปราณจมูก Nose Apertures ของซ่งซูหังได้เร็วขึ้นมากเลยทีเดียว
โอ้รอดตายหวุดหวิดแล้วยังได้ของดีมาอัปเกรดตัวเองอีก นี่มันยืนยันคอนเซปต์ยิ่งเสี่ยงยิ่งได้ เมื่ออยู่กับท่านผู้อาวุโสไปชัดๆเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ แต่ความระทึกขวัญมันยังไม่น่าจะหมดแค่นั้นใช่ไหมครับ
ยังค่ะยัง มีอีกหนึ่งกิจกรรมเสี่ยงตายที่ท่านไปจัดให้ นั่นคือบันจีจัมป์สยองขวัญค่ะ
บันจีจัมป์อันนี้ก็น่าจะธรรมดานี่ครับ
ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะท่านผู้อาวุโสไปเกิดนึกสนุกพาซ่งซูหังไปกระโดดบันจีจัมป์แต่เป็นเวอร์ชั่นของผู้บำเพ็ญเพียร คือกระโดดจากความสูงระดับเสียดฟ้าเลยทีเดียว
บันจีจัมป์จากฟ้า แค่คิดก็ขาสั่นแล้วครับซ่งซูหังจะรู้สึกยังไงเนี่ย
ก็คงจะกลัวสุดขีดแล้วค่ะ เพราะท่านผู้อาวุโสไปดันถ่ายรูปเซลฟี่ตอนที่หน้าตาซ่งซูหังบิดเบี้ยวด้วยความกลัว แล้วโพสต์ลงกลุ่มแชทเก้าสำนักพร้อมแคปชั่นประมาณว่า ดูสิ สนุกกันใหญ่เลยวันนี้อะไรทำนองนั้นค่ะ
โห ทำไปได้
แล้วคนในกลุ่มว่าไงบ้างครับ
เรื่องนี้ทำให้คุณหนูซอสเฟเตอร์เข้าใจผิดไปเลยค่ะ คิดว่าซ่งซูหังเป็นพวกชอบกิจกรรมท้าทายความตายแบบนี้จริงๆซะงั้น กลายเป็นเรื่องตลกในกลุ่มไปเลยค่ะ น่าสงสารซ่งซูหังจริงๆ <laughs> เจอแต่ละอย่าง
ฮ่าฮ่าฮ่าค่ะ แล้วหลังจากผ่านเรื่องเสี่ยงตายพวกนี้มา ก่อนที่ซ่งซูหังจะต้องเดินทางไปทำภารกิจที่เจซิตี้เนี่ย ท่านผู้อาวุโสไปมีของขวัญอะไรให้พกติดตัวไปบ้างไหมคะ เผื่อเจอเรื่องไม่คาดฝันอีก
มีของสำคัญให้ สอง อย่างเลยครับ อย่างแรกคือกระบี่บินใช้แล้วทิ้ง ศูนย์ศูนย์สี่ Disposable Flying Sword ศูนย์ศูนย์สี่ พร้อมอุปกรณ์เสริมคือเครื่องยิงกระบี่บิน ศูนย์หนึ่งสาม
เหมือนเป็นอาวุธไฮเทคใช้ครั้งเดียวทิ้งเลยนะคะ
ใช่ครับ เหมือน missile ขนาดเล็กเลยก็ว่าได้ ส่วนอย่างที่ สอง นี่เด็ดกว่าครับ คือ ยันหนีตายหมื่นลี้ ten thousand mile flying escape technique
ยันหนีตายฟังดูมีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ จำเป็นสุด ๆสำหรับซ่งซูหังเลย
มีประโยชน์มากครับ แต่รูปแบบนี้สิครับที่มันพีค
รูปแบบเป็นยังไงคะ
มันมาในรูปสติกเกอร์ tattoo ลายการ์ตูนพี่น้องน้ำเต้า Calabash Brothers สุดแบ๊วเลยครับ
ฮะ สติกเกอร์พี่น้องน้ำเต้าจริงเหรอคะเนี่ย
จริงครับ แล้ววิธีกระตุ้นใช้งานก็พีคไปอีกขั้นเลยครับ คือถ้าพลังจิตไม่พอจะเปิดใช้งานเนี่ย ให้ตะโกนคำร่ายเวทว่า
ว่าอะไรคะ อยากรู้แล้วค่ะ
มนต์ผลึกจันทราแปลงร่าง
มนต์ผลึกจันทราแปลงร่าง ในโลกของผู้บำเพ็ญเพียรเนี่ยนะ ท่านผู้อาวุโสไปคิดได้ยังไงคะเนี่ย นี่มันต้องเป็นภัยตายที่น่าอับอายที่สุดในประวัติศาสตร์การบำเพ็ญเพียรแน่ ๆ เลยค่ะ
ใช่เลยครับซ่งซูหังเองก็คงภาวนาว่า อย่าให้ต้องใช้มันเลยจริง ๆ ทำไม่ถึงที่สุดจริง ๆ
แล้วภารกิจที่ เจ City นี่เกี่ยวกับอะไรนะคะ
คือซ่งซูหังได้รับคำเชิญจากคุณปู่ของเพื่อนสนิทคือถูโปนะครับ ให้ไปช่วยตรวจสอบเรื่องแปลกๆ เกี่ยวกับผีที่หมู่บ้านในเขตถนนหลัวซิน ที่นั่นกำลังมีปัญหาเรื่องผีอาละวาดอยู่
อ๋อ ภารกิจป่าบผีนี่เอง แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ได้ใช้ฝ่ามืออัศนีที่เพิ่งได้มาไหมคะ
ภารกิจสำเร็จลุล่วงได้ดีเลยครับ เขาได้ใช้ฝ่ามืออัศนีจัดการกับพวกผีบริวารได้เยอะเลย แล้วก็สามารถกำจัดแกนนำที่เป็นผีนายพล Ghost General ได้สำเร็จ
เก่งจังค่ะ
ส่วนหนึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือจากหลวงพี่สามภพด้วยนะครับ ที่ส่งธงจับวิญญาณมาให้ยืมใช้พอดี
อ๋อ มีคนมาช่วยด้วย
ครับ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ หลังจากจัดการเรื่องผีเสร็จ เขาก็บังเอิญไปเจอสมุนไพรสำหรับปรุง ยาปราณโลหิต ที่เขาตามหามานาน ครบชุดพอดีเป๊ะ อยู่ในฐานที่มั่นเก่าของ Altar Master ที่ถูกทิ้งร้างไว้แถวนั้น
ได้ยาครบชุดเลย เหมือนโชคดีมากๆเลยนะคะ
โชคดีมากครับ ซึ่งนี่ก็ดูเหมือนจะเป็นผลจากพรแห่งโชคของท่านผู้อาวุโสไปอีกตามเคยนะครับ ที่มักจะนำโชคดีแบบไม่คาดฝันมาให้หลังเรื่องร้ายๆเสมอ
แต่ตามสไตล์ของเรื่องนี้แล้ว พอได้ของดีปุ๊บ เรื่องร้ายๆมันต้องตามมาติดๆแน่นอนเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเพ่งเลยครับ ทันทีที่ได้สมุนไพรครบชุดซ่งซูหังก็สังหรณ์ใจถึงอันตรายที่ใกล้เข้ามาทันทีเลยครับ เขารู้สึกได้เลยว่าต้องเป็นผลจากโชคของท่านผู้อาวุโสไป๋แน่นอน
แล้วก็เป็นจริงไหมคะ
เป็นจริงดังคาดครับ เขาถูก Branch Leader จิงโมจาก Limitless Demon Sect ที่ตามมาถึงเจียงหนานแล้ว พร้อมกับเพื่อนร่วมทางอีกคนคือ Taoist Half God ดักซุ่มโจมตีครับ
คราวนี้เจอระดับหัวหน้าสาขาเลย แถมมากันสองคนอีก แล้วซ่งซูหังจะสู้ไหวเหรอคะ
สถานการณ์คับขันมาก ๆ ครับ ตอนแรกร่างโคลนขนมหมาของโตโต้ก็ออกมาช่วยสู้นะครับ แต่พลังก็หมดไปก่อนที่จะจัดการศัตรูได้
อ้าว แย่เลยสิคะ
ใช่ครับซ่งซูหังเลยต้องตัดสินใจใช้ไพ่ตายที่เตรียมมา คือกระบี่บินใช้แล้วทิ้ง ศูนย์ศูนย์สี่ ที่ได้จากท่านไบ่นั่นแหละครับ
ใช้กับใครคะ
เขายิงใส่ดาวเอส Half God ครับ สังหารได้ในดาบเดียวเลย แล้วที่ฉลาดคือเขาใช้อานุภาพของกระบี่บินเนี่ย ส่งน้ำเต้าวิเศษของ Half God ให้ลอยขึ้นไปท่องอวกาศด้วยเลย
โห ทำไมต้องส่งขึ้นอวกาศคะ
เพื่อป้องกันไม่ให้ Branch Leader จิงโมเอาไปใช้ได้ไงครับ ตัดกำลังศัตรูไปในตัวเลย ถือว่าคิดเร็วทำเร็วมาก
เด็ดขาดมาก ๆ เลยค่ะ แต่ก็ยังเหลือจิงโมที่แข็งแกร่งกว่าเยอะเลยนี่คะ แล้วซ่งซูหังจะทำยังไงต่อ
เขารู้ตัวดีครับว่าระดับพลังห่างกับยิงโมมาก สู้ตรงๆไม่ไหวแน่ๆเลยไม่มีทางเลือกอื่นแล้วครับ นอกจากจะต้องใช้ไพ่ตายสุดท้าย ที่น่าอายที่สุด
มาแล้วสินะคะ ท่าไม้ตายในตำนาน
ใช่ครับ เขาหลับตาปี๋แล้วตะโกนสุดเสียงว่า มนต์พฤกษ์จันทรา แปลงร่าง
ในที่สุดก็ได้ใช้จนได้ แล้วผลเป็นยังไงคะ ยันพี่น้องน้ำเต้าทำงานไหมคะ
ทำงานได้สมบูรณ์แบบเกินคาดเลยครับ สติกเกอร์พี่น้องน้ำเต้าส่องแสงวาบ แล้วยันหนีตายหมื่นลี่ ก็ส่งซุงซูห่างวาบหายไปต่อหน้าต่อตาจิงโมที่กำลังงงเลยครับ
หายไปไหนคะ
มันส่งเขาไปโผล่ตรงหน้าท่านผู้อาวุโสไป๋ที่มารออยู่แถวนั้นพอดีเป๊ะเลยครับ
โอ้โห เหมือนยันรู้ใจเลยนะคะ ส่งไปหาคนที่ช่วยได้พอดี
ใช่ครับ การปรากฏตัวของท่านผู้อาวุโสไป๋ทำให้สถานการณ์พลิกผันทันทีเลยครับ สุดท้ายก็นำไปสู่การจับกุม Branch Leader จิงโมได้ โดยซูแคลนเซเว่นที่ตามมาสมทบทีหลัง
จับตัวหัวหน้าสาขาได้เลย
ยังไม่หมดครับ ยังทำให้ได้กระบี่ Meteor Sword ของท่านไปคืนมาโดยบังเอิญอีกด้วย เพราะศิษย์น้องของ Young Mistress Candy ดันตามมาเพื่อจะส่งกระบี่คืนให้พอดี จังหวะมันพอดีไปหมดเลยครับ
โอ้โห จบแบบพลิกล็อกพลิกไปพลิกมาสุดๆ เลยค่ะ เรียกว่าถึงจะหนีแบบน่าอายไปหน่อยแต่ผลลัพธ์นี่คือดีเกินคาดมากๆเลยนะคะ ได้ทั้งจับศัตรูตัวเป้งได้ทั้งของสำคัญคืนมาอีก
ใช่เลยครับ มันเป็นการปิดฉากช่วงเวลาแห่งความโกลาหลปั่นป่วนในบทที่ ร้อยหกสิบแปด ถึง ร้อยเก้าสิบเอ็ด นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง ๆ ครับ สรุปแล้วเนี่ยความปั่นป่วนวุ่นวายทั้งหมดที่ท่านผู้อาวุโสไป๋ก่อขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำลายข้าวของการสร้างทะเลทราย หรือกิจกรรมเสี่ยงตายต่างๆ นานาเนี่ย
ค่ะ
มันกลายเป็นบททดสอบสุดขั้วที่ผลักดันให้ซ่งซูหังต้องพัฒนาทักษะความสามารถในการเอาตัวรอด แล้วก็เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วแบบผิดปกติมากๆเลยครับ
มันยิ่งตอกย้ำความสัมพันธ์ที่แปลกประหลาดระหว่างความโกลาหลกับพรแห่งการฝึกฝนที่มาพร้อมโชคระดับหายนะของท่านผู้อาวุโสไป๋จริง ๆ นะคะ คือแม้จะอันตรายถึงชีวิต แต่ก็มอบโอกาสแล้วก็การเติบโตแบบก้าวกระโดดให้ซ่งซูหังเสมอเลย
เป็นความสัมพันธ์ที่ทั้งน่าพรั่นพรึงแล้วก็น่าทึ่งไปพร้อมๆกันครับ โชคชะตาของท่านผู้อาวุโสไป๋เนี่ยส่งผลกระทบต่อคนรอบข้างอย่างรุนแรงจริงๆทำให้ซ่งซูหังต้องเผชิญหน้ากับทั้งสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด แล้วก็ดีที่สุดในเวลาไล่เลี่ยกันตลอดเลย
นั่นสินะคะ มันทำให้เราอดคิดต่อไปไม่ได้จริง ๆ ว่า แล้วในอนาคตข้างหน้าล่ะคะ พรแห่งโชคชะตาอันแสนจะคาดเดาไม่ได้นี้ จะนำพาซ่งซูหังไปสู่การเติบโตในรูปแบบไหนอีก หรือว่าจะนำหายนะรูปแบบใหม่ ๆ ที่เหนือจินตนาการอะไรมาให้เขาต้องเผชิญอีกบ้างคะเนี่ย เป็นคำถามที่น่าติดตามต่อไปจริง ๆ ค่ะ
น่าติดตามมากๆครับ แต่สำหรับวันนี้เรื่องราวความโกลาหลสุดป่วนในช่วงนี้ก็คงต้องจบลงเท่านี้ก่อนนะครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาร่วมเจาะลึกเรื่องราวสนุก ๆ มัน ๆ แบบนี้ด้วยกันค่ะ
ยินดีเสมอครับ
แล้วพบกันใหม่ในการพูดคุยครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ